สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ลงได้ก็ต้องลงนอนเพื่อนเนาะเดี๋ยวภารกิจภาระงานก็ มีมา กันเป็นระยะระยะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสลงต่อเนื่องเลยนะครับต่อจาก ท่านปลัดนะครับ ก็สืบเนื่องจากไป ไปได้กรอบ นะกรอบกรอบรูปเก่าๆนะจาก ทางญี่ปุ่นเนาะเขามาเป็นโกดังเลยเขาก็มาขาย ในราคาเซลล์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเลือกๆๆๆมาแล้วก็ชั่งเป็นกิโลนะครับกิโลละร้อยบาท คราวนี้ก็เอามาใส่ กรอบหลวงปู่ทิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ยังไม่หมดดีนะครับยังไม่หมดก็ทยอยใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเอามาโชว์เอามาโชว์ นะครับตามที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับผม อย่างอันแรกนั้นก็เป็น ผ้ายันชูชกครับ ล้วนแล้วแต่เป็นมหาลาภมหาเมตตาทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะยันที่ดูกรอบนะครับมันใช้ได้อยู่นะผมว่านะ ไล่ไล่ ไล่เป็นเป็นกรอบก็ ไม่แพงครับ ไม่ถึงร้อยอะครับ น่าจะอยู่ที่สี่สิบห้าสิบบาท ประมาณนี้นะถ้าเฉลี่ยออกมานะครับ นี่เลยกรอบชูชกนะครับนี่ก็ใส่ผ้ายันของหลวงปู่ทิมได้สวยงาม โอเคครับเดี๋ยวมาดูกรอบต่อไปเนาะ อ้าวนั่นนี่คือผ้ายันเทวดาเลยนะครับผม ผ้ายันเทวดายันเทวดาเพื่อนๆสวยนะครับยันเทวดา ลงไซส์พอดีผมก็เอาไว้เดิมๆนั่นเนี่ย นี่เลยนะครับผมกรอบสีขาว เดี๋ยวข้างหลังก็จะหาอะไรปิดให้มันแข็งแรงอีกสักหน่อย เขาเรียกว่ายันเทวดานะครับเพื่อนๆอ่ะต่อไปเลยนะครับ สวยนะสวยนะยันเทวดานะครับนี่นะครับ กรอบมาถือโอกาสเอามาโชว์เอามาโชว์นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไว้เผื่อใครๆ มีโอกาส มาดูกันนะครับก็จะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับเป็นยันรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับเป็นภาพสี สวยนะครับลงตัวพอดีดีเลยนะครับข้างล่างก็จะเป็น เป็นตาวัดครับ วัดละหารไร่โอเคครับผม ต่อไปเป็นยันบารมีของหลวงปู่ครับยันบารมีหลวงปู่ ไซส์กลางๆประมาณไซส์เกือบ เอ สี่ นะ นี่ไซส์ เอ สี่ นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ค้าขายร่ำรวยมีโชครับทรัพย์แคล้วคลาดปลอดภัย นี่นะยันบารมีหลวงปู่ครับผม โอเค เริ่มหายากกันแล้วครับเก็บได้ก็ต้องเก็บนะครับตอนนี้บารมีหลวงปู่ครับผม โอเคยันต่อไป อันนี้เป็นไซส์อีกไซส์หนึ่งนะครับยันบารมีหลวงปู่ไซส์ เก็บไว้เก็บไว้เองเก็บไว้เองนะครับนี่ นี่นะครับ อาจจะย่นๆลงมาหน่อยเดี๋ยวขยับขึ้นใหม่เดี๋ยวอัดอัดด้านหลังนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะผมว่านะนี่นะครับ นี่ครับสวยอยู่นะครับผมว่าสวยอยู่นะ ยันบารมีหลวงปู่ โอเคต่อไปอะไรดีนะ อันนี้เป็นยัน ยันปลาทอง ยันปลาค้าขายครับ นะ ยันปลาครับนี่ยันปลาเป็นลายขวางนะครับกรอบรูปเก่าๆถือว่าสวยใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูยันต่อมาเป็นยันท้าวเวสครับผม ยันปูเวศครับยันปูเวศ นี่เลยนะครับ พระครูภาวนาพิรัตน์พระครูภาวนาพิรัตน์นะครับ นี่พระครูภาวนาพิรัตน์ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ นะท้าวเวสสุวรรณมหาราชนะครับ เพื่อนๆมีไหมแบบนี้นะครับมีเอามาโชว์ทักทายกันมาครับผม นะก็เป็นอีกหนึ่งยันนะครับนะ เจ้าแห่งทรัพย์ครับเจ้าแห่งทรัพย์ ต่อมาครับเป็นยันอะไรนะยันอันนี้เป็นยันพัดโบกครับ ยันพัดโบก ยันพัดโบกครับยันพัดโบก แต่ออกสีออก ขาวนะครับสีขาว เป็นผ้าได้ดิบผ้าสีขาว นะไม่ใช่สีแดงนะมันก็จะมีสีแดงที่เราเห็นกันนะ นี่ครับยันพัดโบกครับผม ผ้ายัน นี้ใช้ในทางเสน่ห์ เมตตามหานิยม ยันหนึ่งเรียกว่ายันมหาอุดแคล้วคลาดของหลวงปู่ทิมนะครับปลุกเสก มอบให้ศิษยานุศิษย์ในโอกาสฉลองครบแปดรอบ นี่นะครับเตรียมการอย่างนี้เลยนะครับผมก็ใส่กรอบสวยงาม นะครับ อีกอันนึงนะครับยันบารมีลองใส่กรอบแบบนี้นะครับกรอบ เอ สี่ ไซส์ เอ สี่ ก็ลงตัวดีนะสวยดีนะผมว่า อ่าวันนี้เอากรอบรูปมาให้ชมกันเนาะเพื่อนๆเอ้ย นะครับนี่ จะได้ ไม่ขาดไม่หายไปไหน นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงคลิปนาน เดี๋ยวเพื่อนๆจะหายไปหมดเนาะ <laughs> ขอบพระคุณนะครับที่ยังติดตามกันอยู่อันนี้เป็นยันบารมีนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะครับ เดี๋ยวจะวนไปหาขุนแผนเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวจะไล่ถึงขุนแผนแต่ละยุคคราวนี้ครับผมลงรายละเอียด ต่อไปครับเป็นยันรูปเหมือนหลวงปู่ ที่ใส่ในกรอบ อันนี้จะมีเยอะหน่อยหลายๆรูปแบบนี่นี่ ก็ใส่แบบนี้ก็มีนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ ข้างล่างก็จะเป็นตราวัดนะครับตราวัดแบบนี้นะครับ นะ สวยครับสวยครับหายากก็แล้วกันนาทีนี้ ครับ อ้าวยันต่อมาเป็นยันพระฉิมพลีครับ ยันพระฉิมพลี หรือพระศิวลีเถระนะครับ ใช้ติดรถติดเรือ ติดบ้านร้านค้าบังเกิดลาภผลดีนักผู้ใดมีไว้สักการะบูชา จะสมความปรารถนาทุกประการเลยนะอาจารย์ทิม ตัวนี้เขาจะ ออกที่วัดไผ่ล้อมนั่นเพื่อนปีหนึ่งสี่นะครับผม นี่ครับผมยันพระฉิมพีออกเป็นผ้าคล้ายๆผ้าได้ดิบเลยนะครับ สวยครับสวยโอเคครับผมต่อไปครับต่อไป เอาผ้ายันหลวงปู่มาให้ดูกันครับวันนี้ อ่ะอันนี้ดูแล้วเนาะต่อไปครับยันปลาก็ดูแล้ว มันมีอีกอยู่ครับแต่ว่าผมหากรอบไซส์ไม่ได้ผมเก็บไว้ในตู้อยู่นะครับสำหรับผ้ายันไซส์ต่างๆ ก็เก็บไว้อยู่นะ อ่ะ อันนี้เป็นยันปลาค้าขาย ปลาเงินปลาทอง โอเคครับ ต่อไปเป็นยันอะไรหนอ อันนี้เป็นยันนางนางกวัก ยันนางกวักครับ ยันนางกวักยันนางกวัก อ่ายันนางกวักครับผม นี่เลย ครับผม ดู ยันโภคทรัพย์ครับ ยันโภคทรัพย์โภคทรัพย์หลวงปู่ทิม นะก็เป็นอีกหนึ่งผ้ายันครับผม ต่อไปต่อเนื่องกันไปครับ ยัน อิติปิโส ผ้ายันอิติปิโสภุชงค์ซ่อนหัว สวยนะครับยันนี้นะผมชอบมากเลยนะครับดูอักขระเลขยันการออกแบบนะ สวยงามสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ อักขระเลขยันเต็มไปหมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับสุดจัดสุดจัดคุ้มครอง เอ่อป้องกันบันดาลโชคนะครับคุ้มครองป้องกันบันดาลโชค สวยนะครับ ยันอิติปิโสผ้ายันอิติปิโสภุชงค์ซ่อนหัวจะใหญ่หน่อยอันนี้ โอเคนะครับหลวงปู่นั่งอยู่ตรงกลางยันเยอะมากครับอักขระ เลขยันเยอะมากนะครับ โอเคครับผม ต่อไป พูดไปก็จะไอแล้วนี่เพื่อนๆจะอดอดกั้นไอไว้ เอากินยาละลายเสมหะแล้วก็ยาแก้ไอยาแก้แพ้ เมื่อวานนี้เขาไปหาหมอมา อ่ะก็จะพยายามเอาอีกสักครู่หนึ่งสักครู่นึงก็จะ อีกสักห้านาทีนอนเพื่อนเนาะเอายันต่อมาครับเป็นยัน อันนี้ยันมหาบารมีนะครับยันมหาบารมี นะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ประมาณนั้นเลย โอเคนะครับผม เป็นรูปสีสวยงามสวยงามครับทรงคุณค่า โอเคต่อไปครับวันนี้เขาจะเก็บไว้เผื่อใครได้มาเห็นได้มาศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับนะในความศรัทธาบารมีหลวงปู่ท่าน นี่เลยนะครับผม สวยสวยสวย อันนี้เป็นกรอบพยายามเอาไซส์ที่มันเหมาะกับผ้ากับไซส์ของของผ้าครับพยายาม ให้มันเข้ากันครับผม โอเคครับ ต่อไป ต่อไปอะไรดี อ๋ออันนี้เป็นยัน อันนี้ขาด ขาดเก่าจนขาดครับ แมลงสาบแมลงอะไรก็เลียจนขาดนะครับนี่นี่ขาดขาดครับ ยันพัดโบกครับขาดเลยนี่ขาวๆนี่ขาดนะครับ ไม่เป็นไรครับขาดแต่ขังครับ ชี้ฮะใกล้จะหมดแล้วเพื่อนครับผม ในชุดนี้ อ่ะก็ใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาใหญ่มากนะครับนี่นะ ใหญ่ๆเดี๋ยวผมเอามาเอานี้มาวัด ให้เพื่อนๆได้เห็นกันวัดลองวัดดูเนาะ ใหญ่ครับถือว่าใหญ่ องค์นี้นะครับของหลวงปู่ เป็นภาพสีครับมันจะมีสีกับขาวดำ อันนี้เป็นสีครับเป็นภาพสีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะดูวัดไซส์ให้ดูเนาะ ไซส์อยู่ที่ แปดสิบเซนครับผม สูงแปดสิบเซนเลยนะครับใหญ่อยู่พอสมควรกำลังดีกำลังดี ส่วนด้านนี้ก็ อยู่ที่เท่าไหร่ ด้านนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ สี่สิบแปดครับผม ประมาณสี่สิบ สี่สิบแปดครับ สวยงามครับเป็นภาพสี มันจะมีขาวดำด้วยสีด้วยนะครับผมโอเคสุดท้ายข้างหลังสุดเลย ใหญ่สุดครับใหญ่สุด ใหญ่สุดใหญ่สุด โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ปึ๊บ นั่นเลยครับผมเพื่อนๆใหญ่สุดครับใหญ่สุดนี่เลย นี่ครับผ้ายันใหญ่สุดของหลวงปู่ทิมนะครับ ทรงท่านยืนนะครับ สวยงาม ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจานมือนะครับจานมือ ยันมันจะมีหลายยันนะครับ ยันพุทธซ้อนก็มีนะครับเป็นยันพุทธซ้อนก็มียันดอกก็มีนะครับแล้วก็เป็นยันของประจำของหลวงปู่นะครับยันห้านะครับตีตาวัดนะครับ อ่ะมาดูความสูงกัน พระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองครับ สูงอยู่ที่เมตรยี่สิบครับผม เมตรยี่สิบเลยครับเพื่อนเมตรยี่สิบ ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวดูด้านนี้ด้วย มีเท่าไหร่เนาะ เพื่อนจะได้เห็นภาพนะครับผมอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบครับหกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบเซน นะครับผม โอเควันนี้ คลิปนี้ เอาผ้ายันมา ให้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ ให้หายคิดถึงกันครับไม่ได้ลงหลายวันเดี๋ยวจะห่างหายกันไป ก็ถือโอกาสนี้นะครับเอามาให้ชมกันประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปนะครับค่อยติดตามกันไปอีกว่าอะไรยังไงต่อไปครับก็ขอให้บารมีหลวงปู่ทิม คุ้มครองปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ดีมีสุขครับผม เฮงๆปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผมเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณนะครับจากสะออนอุดรทีวีครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสาธุสาธุ